อยู่บ้านก็ซื้อมือถือใหม่ได้ Oppo Big C กาญจนบุรีออนไลน์ มั่นใจในคุณภาพ ส่งไวทันใจ พร้อมให้บริการ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ รับประกันจากศูนย์ Oppo ทั่วประเทศ Oppo เอ ห้า เอส แรม สาม รอม สามสิบสอง ราคาเพียง สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หน้าจอ หกจุดสองสอง นิ้ว กล้องหลังคู่ มาพร้อมกับสแกนนิ้วมือและสแกนใบหน้า ฟรี ขวดน้ำอเนกประสงค์ และหมอนเสี่ยโอ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบ สี่กล้องหลังพร้อมเลนส์ ultra wide แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แรม สาม รอม หกสิบสี่ ราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ รับฟรีขวดน้ำอเนกประสงค์ และหมอนเสี่ยโอ Oppo ตัวใหม่มาแรง Oppo เอ สามสิบเอ็ด แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังมาพร้อมกับ เอ ไอ ทั้ง สาม ตัว สแกนนิ้วมือ สแกนใบหน้า ราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมฟรีลำโพงบลูทูธและหมอนเสี่ยโอ Oppo เอ เก้า สเปคแรงสุด แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์กล้องหลังความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล สี่ ตัว ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมฟรี หมอนเสี่ยโอ กระเป๋าเป้ และลำโพงบลูทูธ Oppo เอ เก้าสิบเอ็ด ดีไซน์บางเฉียบ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สี่ ตัว แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกะไบต์ เติมเต็มทุกไลฟ์สไตล์ ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมฟรี กระเป๋าเป้ และลำโพงบลูทูธ พร้อมหมอนเสี่ยโอ Oppo Reno สอง เอฟ สี่กล้องหลัง ชัดทุกระยะ สวยทุกมุมมอง ราคาใหม่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมฟรีไปเลย กระเป๋าลากและกระเป๋าเป้ไว้สะพายงานสวยๆนะคะ Oppo มาแล้วจ้า ส่งตรงถึงบ้าน ประกัน หนึ่ง ปี ของแถมสุดพรีเมียม ประกันเปลี่ยนเครื่องภายใน สิบสี่ วัน ใส่ใจคุณมากกว่าใคร ต้อง Oppo Oppo เปิดช่องทางพิเศษ ให้คุณซื้อสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ และปลอดภัย เพียงแค่คลิกลิงก์ Lazada ที่แนบไว้ด้านบนคลิป หรือซื้อผ่านหน้าร้านที่ยังเปิดขายปกติ หรือติดต่อสายตรงพนักงานได้เลยค่ะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ Oppo ยินดีให้บริการ บริการทุกระดับประทับใจต้อง Oppo Big C กาญจนบุรี ขอบคุณค่ะ